สวัสดีครับสวัสดีคุณยายสายนะครับผมเนาะวันนี้ก็เดินทางมาตามแนวทางของคุณยายสายนะครับชุดหลังจากปล่อยชุดต่องวดไปยายเอาไอ้ตัวอันนี้ไปนอนทับเลยนะยาย
ค่ะสวัสดีค่ะ
ผักแล้วอันนี้
อ๋อไอตัวที่แอดมินจดให้น่ะ
เออ
เป็นไงเดิงเสเนี่ย
มันไม่เห็นฝันน่ะ
มิดเลยเนี่ย
เฉยอยู่เฉยไปน่ะ
อ๋อ
อีว่าไงก็ไม่ว่า
เออเดี๋ยวบนบานไหมนะ
ก็บนเจน บนบานกราบไหว้เจนขอให้พูดขอให้เขาคำฟันขอให้แน่นอน เอาไว้ละเลขสามตัวนี่ที่ออกก็ ขอให้ฉันขอให้มีคนมาหากระบาดนี่เอาของมาให้อะไรก็บนบานทุกอย่าง
เออ
อย่างพี่
เงียบกิ๊บ
มันก็อยู่อันเดียวว่าที่ว่า
อ๋อไอตัวที่แอดมินจดให้803กับ78นะเนี่ย โอ้เอานอนทับตั้งแต่ต่องวดนี้จนถึงทุกวันนี้ยังไม่ฝันเลย
ไม่ฝันไม่บอกไม่อยู่
ป๊าดคือมีจิรีแทงมันเนี่ย
ที่ว่า ว่า
เออ
ยังไงก็ไม่ยังไงเงียบจิ๊กอ่ะ
เออปกติยายจะนอนฝันดีเลยเนาะ
ค่ะ
มันจะอยู่เนี่ยอันนี้นี่
เออปกตินั่นเมื่อที่ไปต้องนอนทับหรอกฝันเลยน่ะ
ฝันเลย
เออฝันเลยน่ะเนาะต่องวด
อันนี้มันไม่ฝันเลยนะ
เออ
เงียบไปเลย
เออ โอ
อะไรก็เงียบห้มุนหวานอะไรมันก็เงียบ
ยังไม่เอาออกเลยนี่ยายเดี๋ยวนี้เนี่ย
อย่างเอ้ยอยู่นั่นแหละ
อยู่บนที่นอนนะเนี่ย
อยู่หมอน
เอออยู่บนหัวหมอนน่ะนะ
อ่า
โอ้หลายวันแล้วนี่3-4 วันแล้วได้ยายเนาะทับมา3-4 วันแล้ว
แม่นเอ้
เออแปลกด้วยเนาะยายเนาะ อืม กินข้าวหรือยังยาย
กินแล้ว
อืม
กินจะเกี่ยวกินมา
อืมกินแล้วก็กินหมากอืม
<coughs> ก็นี่สิ เอาไงเอาก็อันนี้ไอ้
เรียก อาจารย์ท่านบอกมาเพิ่มเนี่ย
ก็ว่า6116
อ๋ออาจารย์ท่านบอกเพิ่ม
6116
6116บอกนานยัง
วันก่อนนี่
อืม
ไอ้2 วันนี่
อ๋อ
อันนี้ก็เลย
ใช่
อยากไอ้ เวลก็ว่า034ยังใครเรามาพูดเนี่ย034
อ๋อแว่วแวว
เวลมาได้ยินนะ034อ่ะ
ได้ยิน034อ๋อได้ยินเสียงนี่ยาย
ได้ยินเสียงว่า034อ่ะ
เออ
ยังกับผีมันจะมาหลอกเราว่า
พี่หัวร้อนแล้วยาย
ผีมาหลอก
<laughs> พี่หัวร้อนแล้วยาย
เราว่า บางทีก็ว่าไม่ได้บางทีมันมาบอกบ้าๆก็มันออกแล้ว
เออ
ไม่รู้ไหม
สที่มาตั้งใจบอกมันก็ออก อืม
034
เออ อืม
เออ
แล้วอาจารย์ที่บอก61มาเนี่ยงวดก่อนท่านบอก243เอ342 324ใช่ไหม
324
324
เออ
อืมท่านว่ายังไงยาย324นะ
โอ้ยฉันว่ายาวเองก็ไปได้แต่ปลายมัน
เออ
จำไม่ได้
เออ
ไม่ได้แต่ปลายมัน324
จำได้แต่ปลาย324
อ่า
อืม แล้วอาจารย์เป็นอาจารย์องค์เดียวกันนี่ที่บอกมางวดรอบนี่
องค์เดียวกันนั่นแหละ
อ๋อที่ท่านบอก16นี่นะยาย
สันติธรรม จะบวชเณรเขาปริวัติ วันที่27ท่านละ
อ๋อ
ที่ 27
อืม
ถ้าถูกแล้วก็มาช่วยทำบุญเหมือนเดิม
อืม อืม
ที่27
อืมท่านจะทำบุญ
ที่ทำบุญ
อืม
27เขาจะผัวกัน
ท่านบอกยังไงนะยายอันที่ว่ายายได้ยิน324นะ
บอกกันท่านไม่ได้บอกแล้วก็บอกก็ได้ยินแว่ว
อ๋ออัน324งวดก่อนนะยาย
โอ้ งวดก่อนนะ
อืม
เพราะท่านก็พูด โอ้ยท่านพูดอย่างคือใกล้ท่านจีเราไอ้เจ้าหมายเลขโทรศัพท์ท่านอะ
เออ
มาหลายตัวเองก็มาหลายหลายมันนี่นะ
มาจำได้ไอ้324นี่
เออเลยมาจำได้ 324
อื ม เออ
ต้นมันน่ะมันจำไม่ได้
อืมท่านก็เลยบอกถูกแล้วก็มาทำบุญ
เออ อันว่าถึงต้องมาทำบุญเด้อ
อืม
อันว่างี้
เออ
ทำบุญวันที่27นี่แหละพรุ่งนี้มารื่นนี่เลย
อื มอ๋อ
วันนี้สว่าง
อืม เออ
6116
งวดนี้ก็ว่า6116อืม
6116ก็79
79ท่านบอกสองตัวนี่ยาย
สองตัวมีแต่สองตัว
เออ61กับ79อื
61 ก็79
ม อืม
ท่านก็ว่าคือกันเหมือนเดิมคือกันเลยว่าทุกอย่างมาทำบุญเด้อ
ถูกแล้วก็ทำบุญเด้อ
ที่ทำบุญที่จัดงานวันที่27นี่ ไปถึงวันที่อะไรนะหลงอีกแหละ
อืม
ถึงอะไรหรอ
หลงอีกแล้ว
หลง
มันเป็นไรหรอกยาย
เอา
6116กับ7 7997อืมท่านบอกนานแล้วนี่ยาย
เมื่อวานก่อนเนี่ย
อืม
เว้นแต่เมื่อวานเนี่ย
แล้วใช่อัน องค์เดียวกันก็ที่บอก
เอออันเดียวกันนั่นแหละ
324งวดก่อนนี่ อืมท่านองค์นี้ท่านเคยที่ว่าองค์ที่จะสร้างปูดำใช่ไหมยายองค์เดียวกันไหม ใช่องค์ที่ท่านจะสร้างปูดำไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
คนละองค์เนี่ย
คนละองค์
อ๋อแต่องค์นี้ท่านก็เคยบอกแน่คือกันไหมยาย
อ้าวบอกใจสิอ้าว ไปฟ้าไปฟ้าบาทไปเจ็ดนะ
อ๋อฝาบาทเบอร์7อัน 79นะนี่
อ่า อ่า
อื
อันนี้ท่านก็ว่าไม่ใช่เก้าอีก
ม เออ ท่านก็บอกมา79อีก7997อีก
อ่าอันนั้น ไอ้อันชื่อกรจากอาจารย์นั่นก็ คนละอาจารย์อยู่ตรงนี้ใกล้ๆนื
อ
ี่
มคนละอาจารย์
คนละอาจารย์
อืม แต่ว่าอาจารย์แม่นๆอาจารย์ที่บอกแม่นๆนี่มีอยู่สองสามองค์นี่ยาย มี
เออมีสาม
ไม่หลายหรอกเนาะ
องค์
เอออาจารย์ที่บอกแม่นๆมีอยู่สองสามองค์เนาะยายเนาะ
เออสามองค์
เอออาจารย์ที่บอกประจำน่ะนะ
อืม สาม อาจารย์ ต่ออาจารย์มวยอาจารย์ เจตพร
อืม
ยังนั่นฉันก็พูดหรอก
อืมยายชอบตัวไหนงั้นยาย ชอบตัวไหนไง
โอ้ยยายไม่ชอบเลยแต่จะพิษชอบนก
อ๋อไม่ชอบชอบแล้วมันจะพิษนี่ยาย
อ่า แบบนี้จะพิษ
อืม อืม
ต้องเต็มเยอะเต็มเยอะทั้งหลังทั้งบนเต็มเยอะหลังบนเต็มเยอะ
ไม่ อืมไม่ต้องซื้อหรอกยายงวดนี่ให้ FC เขาซื้อไปเผื่อมันออกสามตัวน่ะ
อืม คือ
อืม แล้วที่ว่ายายได้ยินเสียงผีหัวหล่อนได้ยินเสียงคนพูดนี่ยาย
เอ อมันได้ยินมันจ้องมันพูดกันน่ะ
ฝันไหมนะหรือว่ายังไงนะ
ก็ไม่รู้คือกันแต่มันได้ยิน
อืมได้ยินเฉย
เออ034เฮ้ย
ๆ034อืมก็รอ
ก็มันก็สูงกับรางวัลก็มีศูนย์มีสามมีสี่แล้ว
โอ้ตรงกับกำลังวัน
อืม
อื
ที่รู้
ม
ลองไป
เออ พอดี
เออ
หลังจากที่ได้ยินเสียงก็เลยมาตรงกับไอ้กำลังวัน 034
เออเออ
อืม
อะไร
เลขงามดีเด้ยายเนาะ
ก็ยังว่างานไอ้34ก็ซื้อตามมานานเลยนะเคยซื้ออยู่มันก็ไม่ออกนะ
เออ
ไม่รู้มันจะออกก็ว่าเหมือนนี้34
อืม
247ตามจนทุกงวดมันก็ไม่ออก
เออนั่นก็246เกือบถูกเนาะยายเนาะ
โอ้ย นี่หากที่เต้เต้
อืมแล้วไอ้ตัวที่ยายเอาไปนอนทับอย่าเพิ่งเอาออกเด้อยายเด้อ
ก็ออกแล้ววงไงกราบไหว้ทุกวัน
อืม
บนทุกวัน
ไม่ใช่หลังจากที่ยายบนบานนะวะเลยได้ยินเสียงและวะแต่ไม่ฝันนะ ได้ยินเสียงในฝันหรือว่าได้ยินเสียงสดๆเลยนะ ฝันหรือยังหรือว่าได้ยินเสียง
ก็ไม่รู้ก็ได้ยินนะแว่ว
เออจักฝันหรือไม่ฝันเนาะ
ๆอยากฝันหรือไม่ฝันนี่ ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ได้ยินนะ034
อืม อืม
เออ
ฝันเห็นตาพ่อไหม่ละงวดนี่
ยังไม่ฝันเลย
ไม่ฝันเลยนี่
เออ
อื
ไม่ฝัน
ม
แต่วันนี้จะพรหมเนี่ยคือที่ถูกไง
แต่ว่า เออ
โอ้ย
แต่ว่าก็แปลกด้วยเนาะยาย
อืม
ปกตินะยายต้องฝันเลยเนี่ยเนาะยายเนาะ
ต้องฝันเลยแหละเออออกปุ๊บนี่มีคืนหนึ่งไม่สองคืนต้องฝันแหละคิดถูกต้องฝัน
อืม อืม
นี่ไม่ฝันอย่างหวะ
เออจะบอกพี่จะบอกถูกยังไงกับฝันน่ะเนาะยายเนาะ
เออคิดจะถูกนะกับฝันนี่ไม่ฝันเอาไปนอนทับบอกฝันทุกที่เอานอนทับคงจะฝันเห็นเด็กหน่อยเหมือนเห็นคนนั้นคนนี้คนนั้นมาหาหมายนี่ไม่มีเลยไม่มีใครมาหา
อืม
เงียบกริบ
อืม
เออ
จักมันจะหมายความว่าไงเนาะจักมันอยู่แล้วหรือว่าไงเนาะยายเนาะ
แล้วก็มาจีเล็กตัวนั่นที่เองนอนทับนั่น
เออ
ถูกหรือมันจะผิดไงก็ไม่รู้เรื่อง
อืม803เนี่ยเนาะ
เออ
กับ78นี่ล่ะวะเนาะ
เออ
อืม
เอง อันที่นั่นว่าศูนย์ เออ80เออ803
803อาจารย์บอกไว้ต่องวดกับ 78
เออ เออ ยายหลงอย่างนี้เอง
เออที่เอาไปนอนทับมานะ
เอ อที่นี่ก็ มา0 034
034
เออ
แล้วก็เลขอาจารย์เนี่ย61กับ79
เออ เออ
6116 7997นี่เนี่ย
เออ
อืม
ลองไป
อืมเนาะ
พี่ถูกก็อย่าว่ากัน
เออพี่ตู่ก็อย่าว่ากันเหมือนอาจารย์ท่านว่าเนาะ
เออพี่ถูกก็อย่าว่ากันเด้อ
พี่ตู่ก็อย่าว่ากันอาจารย์ท่านพูดอย่างนี้นี่ยาย
เออถ้าถูกนี่ถ้าถูกก็มาทำบุญ
เออ
พี่ถูกก็ไม่ว่ากันหรอกว่า
ถ้าถูกก็มาทำบุญพี่ตู่ก็อย่าว่ากันเนาะ
เออ ว่าก็ถูกกันแหละไม่ว่าไง
อืม เออท่านก็บอกถูกของท่านเนาะยายเนาะ
เออถูก
อืม
เอาไง
ไปเดี๋ยวคงสุดท้ายมาหายายใหม่เนาะเผื่อฝันดีเนาะยายเนาะ จะฝันไหมน่ะ
เออ ยังว่ะเออถ้าฝันก็เดี๋ยวจะโทรไป
เออฝันดีเดี๋ยวค่อยโทรบอกเนาะยายเนาะ
เออจักมันมีเห็นไหน เห็นไหน
นะครับอันนี้ก็เป็นแนวทางของพระอาจารย์แล้วก็แนวทางความฝันของคุณยายนะครับเสนอเอาไว้เป็นแนวทางนะครับผมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ก็แคปหน้าจอกันเอาไว้ดูได้เลยนะครับผมเนาะ ยังไงก็ขอให้ท่านผู้ชมนะครับมีโชคมีลาภนะครับผมเฮงๆปังๆทุกท่านเลยนะครับ ขอจบคลิปไปแต่เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ